เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหา ฤทธิ์ ลงลิขิต แลกยัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับ ด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้น ภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวท มหามนตรา เปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาล หมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาแห่งมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ที่มาร่วมพิธียกเสาเอกกุฏิเจ้าวาดวัดโพธิ์ไทรทองหนองแวงจังหวัดมหาสารคามด้วยเถิด สาธุโอม สาธุโอม สาธุโอม
สาธุกันแรงๆเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
บูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ธัมมบูชา
บูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควาโห
มหาโภควาโห
ติโลกนาทัง
ติโลกนาทัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปริวรานิ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ